ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมเจมส์ช่องรักGunชอบGunเช่นเคยนะครับ เนื่องจาก คลิปที่แล้วผมได้ทำการ ยิงใบมีด จุดสี่ห้า ACP VS ใบมีด ยิงใบมีดทั้งด้านคมและด้านข้าง ผมเห็นว่า จุดสี่ห้าลูกซ้อมเนี่ยหัวตัด semi wax cutter มันยิงไม่ทะลุครับผม ผมก็เลย อยากรู้ว่า อุปกรณ์ที่อยู่ภายในบ้านของเรา จะป้องกันกระสุนจุดสี่ห้า ACP ได้ไหม ไปลองดูกันครับ สิ่งที่ผมเอามาลองวันนี้ก็คือ นี่ กระทะครับผม กระทะเหล็กหล่อ ซึ่งก็มีความหนา น่าจะหนากว่าใบมีดเล่มก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ นี่ก็เป็นกระทะของเก่า ที่อยู่ที่บ้านนะครับ ผมอยากรู้ว่า จุดสี่ห้า ACP Semi Wax Cutter ของเรา จะยิงทะลุกระทะได้ไหม น่า เดี๋ยวเราไปดูกัน Semi Wax Cutter สองร้อย เกน กับ Colt Combat Elite เรียบร้อยดีครับผม ทะลุ เหล็กหล่อน่าจะ หนาก็จริงแต่น่าจะมีความ แข็งไม่เท่าเหล็กนะครับ กันกระสุนจุดสี่ห้า ACP ลูกซ้อม Semi Wax Cutter กันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตจริงอย่าไปหลบหลังกระทะนะครับ แล้วก็อย่าเอากระทะมาป้องกันกูตัวเป็นโล่กำบัง ไม่ได้นะครับ ทะลุนะครับ ตอนแรกผมก็เตรียมเก้ามมไว้ด้วยครับเผื่อจุดสี่ห้าไม่ทะลุจะเอาเก้ามมยิง แต่สรุป จุดสี่ห้าทะลุนะครับ เพราะฉะนั้นเก้ามมก็ ไม่เหลือครับ <laughs> ขอบคุณครับวันนี้มีแค่นี้แหละครับ